สุดนี่อันดับ 55 ของโลกคัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
สำบายดี
ขึ้นแล้วครับช่องเสี่ยบี้ขึ้นแล้วครับ
เจ้าของงานเพลงจ้าจะได้วะสาวข่อยมาแล้ว ที่ยังอะลูก FC ฝากอะไรมาลูกกระเป๋า
โอ้ฝากกระเป๋าพ่อยุทธอีกแล้ว
ใส่เอวอีพ่อตี
พอดีได้ใช้โทรศัพท์
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่
เออ
อุ้ยคนไม่อยากอายเลยเพื่อนเลย
เอาไหม
อิหยังอะ
ลำคูแค้นไหม
ลำกูแค่นหยังเสียผมเป่าน้ำลำไปน้ำ
บ่ผู้ใดสิลำ
เจนเลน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 เจนเลย
ต้องขึ้นลำใส่แค่นี้เที่ยวบ่ลำให้ฟังจังหวัดเนี่ยเอามายับเข้าใกล้ๆหากัน
พี่ตัวมาพี่ตัว
ทำน้องไหนทำน้องไหน
สาวพ้นท้องท้องทาง
เออ
คู่เล่าเลยสาวพ้นท้องท้องทาง
นะ
คู่กันนี่ลำคู่กัน
นี่
มันลำซิงสู้น้ำกันครับ
ลำซิงสู้เอาเป็นลำเพิ่นลำก่อนลำเวียงวามาบัด
มาไอ้มานี่นี่มานั่งนี่นี่
ผู้ใดมานั่งฟังคุณจังหวัดได้ลูกไป
ไป
ลำเรื่องขอนแก่นบ่ครับ
เออลำเป็นเรื่องอะไรมา
โอ้บักตันมันห่วงกระเป๋านี่แสดงว่ามีหยังแท้วะ
เป่าได้จากทำนอง
ของดีตัวว่ากันลูกศิษย์ลูกศิษย์หลวงปู่สวงได้นี่
จ้า
เออลูกหลานปู่สวงธรรมดาได้นี่
อันนี้ทำนองไหน
ทำนองโทรทัศน์แก่น
พนันว่าตลาดหนึ่งกันบ้านผู้เฒ่าหนึ่งกันที่บ้าน
มาเดี๋ยวสิมาดังซ้ำเท่าเนาะได้นี่
มาวัดนี่เองอันนี้ติดมันวะ
เออก็แล้วบักนิ้วแล้วบักมีแม่ผมมันมีแล้วว่าต้องถือเขี้ยวรถ
แล้ว
บทนิทานกำลังจันทร์
โอ้ย
ผู้เพิ่นเขียนบทประพันธ์ได้ซอกคนอามอง
โอ้แม่พญาตัวนี้
มีสิ่งใดบ่สมควร การแสดงบ่แน่นแนะนำได้บ่ว่ากันบ่อนใดบ่เข้าคันเม่นมาแนบพอปรับปรุง เพื่อพยุงวรรณกรรม ภาคอีสานตำนาน
ลูกก้อนสินเนี่ยข่อยใส่แขนเนี่ยข่อยเบิ่งเนาะเอาเขากำลังต้องการ
อ่าจวดจวดลุกลุกลุกคู่แก้มเนาะ
แม่นเลยขอบคุณประยุทธ์ดี
เปิดรับสมัครแล้วนี่ไหม
แม่พญามาออดิชั่นหมดเนี่ย
แม่พญาวงสาวน้อยวงสองตัว
ศิลปินมาให้จื้อกำลัง
ข่อยบ่แน่ถ้าคนเฮาถ้ามาสมัครเจ้าของได้เปลี่ยนเองนี่เห็นแนว
เอาคลิปนี้แพ้ไปให้ใน FC เชียร์ให้มาอยู่น้ำ
เอา
เอาเมียนใต้คลิปพี่น้องเมียนใต้คลิปครับเมียนใต้คลิปเข้ามาเออเอาแนะนำตัวจักบาทหนึ่งสักก่อนเอา
ค่ะสวัสดีค่ะฮันนี่ศรีสังวาลย์ค่ะ เป็นศิลปินนะคะมื้อนี้กะ
พ่นครับ
มื้อนี้ค่ะมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจศิลปินนำกันเนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะบอสโจเนาะค่ะแล้วก็มาหลายคนค่ะศิลปิน
คนมาหากินครับ
มาเยี่ยมยาม อ้ายชายนำค่ะไอ้ขมอดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาหลายคน
เฮ็ดอึ้งลึงอยู่แต่เดี๋ยวนี้แม่
ก็มาคำพูนคุณไกรสอนก็มาลุงพลเยี่ยมอาสยามก็มาเนาะค่ะ อยากฟังลำใส่แคนมาติค่ะ
แม่นพอดีเห็นหมอแคนถือไก่มาบ่ได้
ว่าคือบ่ได้ลำโดนหรอ สิจำได้บ่ล่ะ
จวด
บทนิทานกำลังจันทร์ ผู้เพิ่นเขียนบทประพันธ์ ได้ซอกคนอามองมวน มีสิ่งใดบ่สมควรการแสดงบ่แน่นแนะนำได้บ่ว่ากัน บ่อนใดบ่เข้าคันเม่นมาแนวพอปรับปรุง เพื่อพยุงวรรณกรรมภาคอีสานตำนาน เขา มันเรื่อง ขาดแฟนเขาเชียร์ให้ ขาดแรงใจ ไร้มองเอิง รับรองว่าไปบ่ถึงแฟนหมอลำบ่ยองรับรองได้ว่าบ่ดัง ฟังมาหอดมองนี้จางจืดนัวเค็ม ให้ผู้ฟังเติมเต็มเติมเกลือเข้าเบื่อบาง
แม่พญาเพิ่นขาดพอดี
นิทานยังบ่ทันคอน บทละคร บ่ทัน อวย ให้แฟนๆจงอยู่ช่วยประคองส่วนอย่าด่วนนี้ ขอถือโอกาสนี้น้อมส่งดลบันดาล ผู้ที่มาในงานอยู่สบายอย่ามี อ่อน เป็นคำวอนไปถึงเจ้า อินแทนแม่นตาสอง ให้ศรัทธา ญาติพี่น้อง ยืนมั่น อยู่เสถียร พี่น้องเอ๋ย
หายากพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ หลับ หลับ หลับครับ หลับ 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 แบบนี้ หลับ หลับ หลับ
มายาม
โอ้ย วงสองขาดแม่พญาอยู่ไหม หลับโลดแล้วนี่
เออ ทั้งวงสองวงแรกแล้ว เพราะว่าฤดูกาลแล้วก็สิได้เริ่มใหม่
เอาบัดนี้ฟังทางฝ่ายชายครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ครับ ที่ออกทุกช่องเนาะครับเนาะ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ โอ้ย เหนือบัดนี้ตาเหลียวมองเบิ่งน้ำบึงแก่งพะลานหนอง ในหัวใจปานไฟเผาถูกมนต์สูญตอง ว่าโอ้น้อ น้อ น้อง สาวพะลานเว้าบ่ซื่อ โอ้ย บ่ยึดถือรักมันดอกคืออ้ายผู้นางคอย เดิกจนน้ำหมอกย้อยหำกิ่งนวลสน แต่ใจคนผิดหวังได้นั่งริมทาราน้ำ คิดเห็นคำเคยเว้าเคียงกัน แต่ครั้งก่อน ยามสงกรานต์หน้าฮ้อนได้ไปไหว้พ่อพะลาน นับแต่น้องจากบ้านแต่เดือนยี่วันปีกาย หรือลืมชายคนทุกข์สั่งหัวโงยขึ้นคง ไปหลงลมผู้ใดแล้ว สั่งลืมชายคนเก่า เขายังคอยนั่งเฝ้ารอเจ้าอยู่ฝั่งบึง บางวันคิดซึ้ง ซึ้งอยากตายสวง รอหัวใจ เบิดความหมายได้ชีวิตแม่นอยู่ไปก็คงบ้า เหลียวทั้งหลังทั้งหน้าบ่เห็นคนเดินผ่าน ได้ยินเสียงกังวาน ว่าอย่าเด้อลูกหลาจงอดกลั้นอย่าคิดหลาย คุกเข่าลงนั่งฮ้องไห้ เหลือใจเด้อ โอ้ยน้อพ่อ ลูกทนรอจนว่าฮอดมื้อนี้บ่เห็นน้องแม่นต่าวมา คำสาบานรักทอฟ้า เขาบอกว่าบ่ลืมกัน พ่อพะลานก็เคยเห็นลูกยังเคยมาวอนเว้า เขามาลืมแฟนเขาจึงหนีไกล บ่โค้งตาว หวิดจากฝนแล้วแม่นหนาว พ้นจากหนาวแล้วแม่นฮ้อน แต่เขานั้นก็บ่คืน ยืนประคองสติตั้ง อยู่กลางบึงเอ้ย ข้างเจ้า พนมมือน้อจอคอ ให้องค์เจ้าจงลำมอง โอ้ย เนี่ยละนะ
สวดสวด
โอ้ หนาว โอ้
บรรยากาศเก่าๆ ครับพี่น้อง
มาคอมเมนต์มาใต้คลิปเบิ่งครับพี่น้องครับ เหมาะบ่ เหมาะบ่ เหมาะบ่
เสียงพิณเสียงแคนแม่นเว้ย เสียงพิณเสียงแคน เสียงกลอนลำอีสานบ้านเฮานี่ ฟังแล้วมีมนต์เสน่ห์ ครับ มนต์ขลัง
แม่นครับ
เสียงมันคือเสียงฟังง่ายแต่เอาอีหยังร้องเอา
เออ
มันลงอุดหลุดอุดหลุดเลยติ
แม่น
มันบ่มีหม่องคล้องหม่องคาเลยติ
มันบ่ได้ร้องโดนแน่เนาะ มันก็อยากสิหลงๆ ลืมๆ
แต่คนมักลำทำนองอุบลอยู่แล้ว
เออ
มักคักเลย
แล้วคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สบายดีพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ยังพ่อเพิ่นนี่คล้ายๆ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ